วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง ขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด จากคำถามที่ว่า ขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดดำเนินการอย่างไรนั้น ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด มีสองขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ผู้สมัครเลือกกันเองในกลุ่มเดียวกันไม่เกินสองคน และสามารถเลือกตนเองได้ แต่จะลงคะแนนบุคคลใดเกินหนึ่งคะแนนไม่ได้ ซึ่งผู้ได้คะแนนสูงสุดห้าคนแรก จะผ่านเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง จะแบ่งกลุ่มออกเป็นสี่สายโดยการจับฉลาก ซึ่งผู้สมัครต้องเลือกบุคคลกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันกลุ่มละหนึ่งคน แต่จะเลือกตนเองหรือบุคคลอื่นในกลุ่มเดียวกันไม่ได้ และผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดสองคนแรกของแต่ละกลุ่มตามสายที่แบ่งไว้ จะไปสู่การเลือกระดับประเทศต่อไป แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไป ในเรื่องขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศค่ะ